นี้มีของเล่น อันนี้เติมแค่น้ำ น้ำธรรมดา น้ำเย็น ตัวนี้เป็นสารสกัดจากกัญชา จริงๆไว้รักษาโรคมะเร็งปอดนะคะ แต่จะเอามาใช้ สามหยดพอ เอาไว้ใช้สูดดม เห็นควันไหมคะ แต่มันสามารถช่วยบำรุงผิวหน้าได้ด้วยนะคะ ทำให้หน้าชุ่มชื้น จริงไว้สูดดมรักษาเรื่องเกี่ยวกับปอด แล้วก็เอามาใช้ให้หน้าชุ่มชื้นให้หน้าใส ไปในตัวเอาสองรอบสองโชคสองชั้น แล้วพอถ้าจบขั้นตอนนี้เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยเซรั่มตัวนี้ ผิวจะได้โดน อันเนี้ยหลังล้างหน้าเพิ่งล้างหน้าเสร็จเลยนะคะเนี่ยยังไม่ได้ทาครีมเลย